สวัสดีค่ะ หนูพี่ปัมมี่ เด็กหญิงปริชยาภูมิลำเนาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ หนูเรียนอยู่โรงเรียนบ้านโคกค่ะ หนูเรียนมา 7 ปีแล้วค่ะ
โอ้ตั้งแต่ชั้นไหนคะ
ตั้งแต่อนุบาล 1 ค่ะ จนถึงป.5
เมื่อก่อนที่พี่ปามี่เข้ามาที่โรงเรียนเนี้ยโรงเรียนเป็นแบบนี้ไหม
ไม่นะคะ เพราะว่า แต่ก่อนนะโรงอาหารมันจะไม่ได้เก่าขนาดนี้ แต่ตอนนี้มันเก่ามากแล้ว เพราะว่าเสาค่ะ
อืมอืม
ขาเสามันหักค่ะ ถ้าเข้าไปมันจะอันตรายค่ะ
อืม
เลยคุณครูเลยห้ามให้เด็กๆไม่ให้เข้าไปค่ะ
แล้วคุณครูการสอนหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมีอะไรที่เมื่อก่อนกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ก่อนหนูกับเพื่อนชอบแกล้งกันไม่ค่อยเรียนเท่าไหร่ แต่ว่าพอมาอยู่ป.5
อืม
หนูก็รู้สึกว่าการเรียนการสอนง่ายขึ้นค่ะ หนูก็เลยเรียน
อืมอืมแล้วเมื่อก่อนคุณครูสอนเราเป็นยังไงบ้าง
ครูสอนเข้าใจอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูเป็นเด็กที่เข้าใจได้ยากค่ะ
อืมแล้ววิธีการในการสอนของคุณครูการพูดน้ำเสียงหรือท่าทางอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
เข้าใจได้ง่ายมากกว่าตอนที่หนูยังไม่เข้าใจมาก เพราะว่าการทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกันมันก็จะไม่เหมือนทำอย่างเดียวให้มันเสร็จไปเลยค่ะ
อืมแล้วเราเรียนกับคุณครูมารู้สึกว่าคุณครูเขาเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปค่ะ
เปลี่ยนไปยังไง
เพราะว่าครูก็เปลี่ยนมาเรียนภาษาไทยวรรณกรรมก็ไม่ค่อยไม่ได้ดุไม่ได้ด่าเพราะว่าให้เราคิดตามจินตนาการของเราเองค่ะ
อืมเมื่อก่อนคุณครูสอนภาษาไทยยังไงคะ
สอนแบบมาตามมาตราตามแต่อย่างค่ะแต่ว่าไม่ได้สอนตามไอ้เนี่ย
แล้วเรารู้สึกยังไง ตอนที่คุณครูสอนแบบนั้นหนูรู้สึกยังไงบ้าง
หนูรู้สึกว่ามันเข้าใจได้ยากมากค่ะ หนูก็เลยแบบไม่เรียนเลยตอนนั้น
อืมตอนนั้นชอบหรือไม่ชอบภาษาไทย
ไม่ชอบเลยค่ะ
รู้สึกยังไงกับการเรียนภาษาไทยสมมติว่าถึงเวลาละต้องเรียนภาษาไทยอย่างเงี้ย
อ๋อเหนื่อย
<laughs> แล้วคุณครูเริ่มเปลี่ยนการสอนตอนไหนพี่ต้าจะเอ้ยพี่ปามี่จำได้ไหม
ตอนอยู่ป.4 เทอม 2
อืมตอนนี้คุณครูเริ่มเปลี่ยนเนี่ยพี่ปามี่รู้สึกยังไง
เรารู้สึกว่ามันเข้าใจได้ง่ายมากกว่าตอนที่เรียนตามมาตราตายางสอนธรรมดา
อืมแล้วตอนที่คุณครูเริ่มเปลี่ยนเนี่ยคุณครูได้บอกพี่ปามี่ไหมว่าคุณครูจะเปลี่ยนการสอนคุณครูจะสอนแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่ได้บอกใช่ไหมแต่ว่าคุณครูเริ่มสอนให้เราดูใช่ไหม
ค่ะ
อืมคุณครูสอนยังไงอ่ะที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะพี่ปามี่
คือเหมือนเราแบบ <laughs> หนูจินตนาการภาพไม่ออกเลยอืม หนูน่ะ
ค่อยๆไล่ก็ได้สมมติว่าคุณครู เริ่มต้นสอนหนึ่งเรื่องอ่ะคุณครูเริ่มทำยังไงบ้าง
คุณครูจะตอนแรกจะทำเป็น กลุ่ม ครูบอกให้ไล่ตามมาตรา หนูก็ไม่เข้าใจแต่ว่าก็เป็นกลุ่ม
อืม
ครูก็อธิบายให้ฟังมันก็ง่ายขึ้นเข้าใจมากขึ้นค่ะ
อืม แล้วการสอนแบบภาษาไทยผ่านวรรณกรรมเนี่ยมันคืออะไรนะคะ
คือการสอนที่มี5ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่1 คือการคาดเดาเรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ขั้นตอนที่2การอ่านขั้นตอนที่3การตีความที่บรรทัด 4การเชื่อมโยงหลักภาษา5ขั้นตอนสุดท้ายคือ การสื่อสารค่ะ
อืมแต่ละขั้นมันเป็นยังไงคะพี่ปามี่ลองเล่าแล้วก็ยกตัวอย่างให้พี่อ้นฟังหน่อย
คาดเดาเรื่องคือคาดเดาจากภาพปกหนังสือที่เราเห็นค่ะ ว่าตรงนี้ใครทำอะไรเป็นมายังไงค่ะ ข้อ2การอ่านการอ่านก็คือการไฮไลท์คำ คือการอ่านแล้วก็จับประเด็นว่าคำนั้นมีความหมายว่าอย่างไร เช่นคำว่า อบอุ่นอบอุ่นที่แปลว่าให้ความอุ่นแก่ร่างกายค่ะ ข้อ3การตีความด้วยบรรทัดการตีความด้วยบรรทัดคือการสะท้อนสังคมภายนอกและภายในค่ะ ข้อที่4การเชื่อมโยงหลักภาษา คือการเชื่อมโยงคำและภาพให้มันตรงกันค่ะ ข้อที่5การสื่อสารอ่านทำความเข้าใจและวาดภาพลงไปค่ะ
อืมพี่ปามี่ชอบขั้นตอนไหนมากสุด
ขั้นตอนที่5ค่ะการสื่อสาร
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าได้เขียนได้วาดแล้วก็ได้ระบายสีกับเพื่อนค่ะ
อืมแล้วถ้าเป็นเรื่องภาษาไทยพี่ปามี่คิดว่าขั้นตอนไหนสำคัญสุด
สำคัญทุกขั้นตอนเลยค่ะ
อืมเพราะว่าอะไรคะ
เพราะภาษาไทยเป็นภาษาของชาติเราก็ต้อง ทำให้เป็นอ่านให้ออกค่ะ
แล้วพอคุณครูเปลี่ยนมาเป็นการสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรมเนี่ยพี่ปามี่รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อหนูรู้สึกแบบมันเข้าใจมากกว่าเทอมแรกตอนป.4 ค่ะเพราะว่าหนูเป็นเด็ก ที่ ไม่ชอบเรียนชอบเล่นแต่กับเพื่อนแต่ว่าเพื่อนก็จะดุตอนหนูไปหยอกเพื่อนค่ะเพราะเพื่อนเรียนอยู่
อ๋อ อืมแล้วตอนนี้หนูทำอย่างนั้นอยู่ไหม
ไม่ค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า เพื่อนบอกว่า ถ้ามากวนอีกจะไม่เล่นด้วยหนูก็เลยไม่กวนเลยค่ะ
อ๋อ บวกกับว่าเรามีอย่างอื่นที่จะต้องทำด้วยไหมตอนที่เราเรียน
มี หลายอย่างเลย
อืม เพราะว่าตอนเมื่อก่อนถ้าหนูนั่งฟังคุณครูหนูก็นั่งฟังเฉยๆใช่ไหม
นั่งฟังไม่ออกเข้าสมองค่ะ
แต่ตอนนี้คือมีอะไรให้ทำเยอะเลยใช่ไหม
เยอะแยะมากมายหนูก็พยายามทำสุดแล้วมันก็ได้แค่นี้ค่ะ
อืม อืมตอนที่คุณครูให้ทำอ่ะมีชิ้นงานไหนมีอะไรที่พี่ปั๊มมี่ชอบที่สุดไหม รู้สึกภูมิใจกับมัน
หนูไม่เคยทำอะไรได้ดีขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าหนูชอบสมุดเล่มเล็กเรื่องป่าพี่หลองน้อยค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
ได้ทำคนเดียวฝึกความพยายามของตัวเองมากขึ้นค่ะ
ปกติคุณครูให้ทำเป็นกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณครูให้ทำคนเดียว
คนเดียว แต่เราก็ทำได้ค่ะ
นี่ไง พี่ปามี่บอกว่าไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองทำอะไรได้ดี แต่ว่าที่พี่ปามี่พูดเนี่ยพี่อ้วนเห็นเลยว่าพี่ปามี่ทำได้ดีมากๆใช่ไหมสุดท้ายเราก็ได้ผลงานออกมา แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับคุณน้อยคะ
รู้สึกว่ารักครูน้อยมากขึ้นไม่เหมือนเทอมก่อนๆค่ะ เพราะว่ามันเรียนเข้าใจยากมาก
อืม
ไม่รู้ว่าอยากเรียนภาษาไทยหรืออยากเรียนภาษาอังกฤษมากกว่ากัน
แล้วพอตอนนี้อ่ะ
เข้าใจเลยว่าภาษาไทยมันจะง่ายกว่าภาษาอังกฤษอยู่
มีอะไรอยากบอกกับคุณน้อยไหมคะ
มีค่ะ คือหนูรักครูน้อยนะคะ และหนูจะเป็นเด็กดีตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่